โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่เนาะ คลิปเนี้ย <laughs> กว่าจะถ่ายได้นะเธอเอ้ย อ่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่กันดีกว่านะคะ จะเป็นการอ่านไพ่แบบ General Reading เนาะ โอเค ในคลิปนี้คือกำลังสับไพ่อยู่นะจ๊ะ เราก็มาดูกันนะว่าเราจะอ่านของราศีไหนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งสับไพ่อยู่ สับไพ่ไปก่อน โอเค เลือกมาหนึ่งใบ พฤษภค่ะ นะคะ ได้ราศีพฤษภนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า ราศีพฤษภเนี่ย ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ก็จะเป็นการอ่านแบบ General Reading ทั่วไปเลยนะคะ ก็ดูที่ว่าถ้าเปิดออกมาแล้วเนี่ย ไพ่จะบอกอะไรก็อ่านตามหน้าไพ่เลยนะคะ ขอคนไม่ซีเรียสนะคะ ไม่ต้องซีเรียสเลยมาก จะเป็นการอ่านแบบปกตินะจ๊ะ ผ่านไปนานนะที่ไม่ได้ทำคลิป <laughs> โอเค เปิดแล้ว เปิดแล้ว โอเค ได้3ใบนี้แน่นอนว่าเรื่องเงินแน่นอนนะคะ จะเป็นเรื่องเงิน ใครที่มีหนี้หรือมีเจ้าหนี้อย่างเงี้ย มีโอกาสที่เจ้าหนี้จะมาทวงเงินนะจ๊ะ อาจจะเงินไม่พอเก็บไม่พอใช้ แต่ก็ต้องจ่ายหนี้กันไป อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาอีก3ใบ โอเค สับก่อน โอ้ สับยากนะคะ เนี่ย เรื่องเงินเลยนะคะ หามาได้เท่าไหร่ ทำงานหามายังไงก็เก็บไม่อยู่นะคะ ก็ต้องจ่ายออกไปนะคะ อาจจะต้องมีการ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำงานเสริมควบคู่ไปด้วยค่ะ ก็มีโอกาสที่จะได้เก็บเพิ่มนะคะ สับอีก สับอีกจ้ะ สับไปเรื่อยๆ เปิด 3ใบนะคะ อันนี้เกี่ยวกับความรักนะคะ เพราะว่ามันมีถ้วยขึ้นมาใบแรก ก็เลยพูดไปว่าความรักแน่นอนนะคะ คิดว่าความรักจะดีขึ้นนะ แต่จะเป็นความรักครั้งใหม่นะคะ ใครที่มีแฟน toxic ก็เลิกมันซะ <laughs> move on มันซะนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่เราจะได้เจอรักครั้งใหม่แล้วก็ดีนะคะ แล้วก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความคิดคล้ายคลึงกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ อ่ะ น่าจะเป็น3ใบสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวสับก่อน 3ใบสุดท้าย อันนี้ก็คือเรื่องชีวิตโดยรวมเราเลยนะคะ ถ้าใครรู้สึกทุกข์ร้อนใจไม่ว่าจะเรื่องอะไร อย่างเช่นเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย อย่าลืมว่ารักตัวเองนะคะ รักตัวเองแล้วก็พาตัวเองออกมาจุดที่มันเลวร้ายเนาะ ออกมาจากจุดที่มัน toxic นะคะ อย่าลืมใส่ใจตัวเองให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็หาความสุขกับตัวเองให้มากขึ้นเด้อนะ เพราะว่า3ใบนี้เป็น3ใบที่ให้หลุดออกมาจาก toxic อะ ถ้าเราเจอ toxic ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็ออกมาจากจุดนั้นเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในคลิปพูดอะไรเยอะแยะนะ สารยายดูมือก็วนไปอยู่งั้น <laughs> โอเค ก็นั่นแหละ ไม่มีอะไรเยอะนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภ นะคะ รักตัวเองให้มากๆ ยังไม่จบนะก็ยังคุยกับตัวเองไปอยู่เรื่อยๆเลย ไม่จบ เมื่อไหร่จะได้ปิดคลิป ฉันรอปิดคลิปอยู่เนี่ย <laughs> โอเค โอเคหรือยัง ไปหรือยัง ได้หรือยัง โอเค ไปแล้ว โอเคเนาะ นี่แหละนะคะ เกี่ยวกับ General Reading เกี่ยวกับคนที่เกิดในราศีหรือว่าลัคนาพฤษภละกัน นะคะ ยังไงก็ ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ อย่าคิดมากนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ บ๊ายบาย